รวม 5 มือถือที่เหมาะกับสายเกมจ๋าในงบประมาณ 3,000 บาท สวัสดีมิตรรักแฟนโฟนและแฟนไอทีที่น่ารักกันทุกท่านครับ วันนี้ครับเราจะมาแนะนำ 5 มือถือที่เหมาะสำหรับสายเกมจ๋าในราคาสุดคุ้มเพียง 3,000 บาทเท่านั้นเองครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าในแต่ละรุ่นที่เราคัดสรรและเลือกมานั้นบอกได้เลยว่าแรงแล้วก็ราคาสุดคุ้มจริงๆครับ และย้ำอีกทีนึงเลยนะครับว่าเราไม่มีสปอนเซอร์จากทางแบรนด์มือถือแบรนด์ใดทั้งสิ้นเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับว่ามีมือถือรุ่นไหนบ้างที่เหมาะกับสายเกมจ๋าในราคา 3,000 บาทไปดูกันเลย Let's go Samsung Galaxy A01 รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 5.7 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น HD+ เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น PLS TFT ระบบการทำงานครับ รุ่นนี้จะรันด้วย Android 10 ครอบทับมาด้วย One UI เวอร์ชัน2 จากทาง Samsung CPU เลือกใช้เป็น Snapdragon 439 Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 1.9 GHz ส่วน GPU ครับเลือกใช้เป็น Adreno 505 มาดูในส่วนของเรื่องกล้องครับ รุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ 2 ตัวครับ ตัวหลักจะอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 บวกมาด้วยกับเลนส์ Depth Sensor อีก 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้ารุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้ครับจะให้มาอยู่ที่ 3,000 มิลลิแอมป์ด้วยกันนะครับ โดยมือถือรุ่นนี้ครับจะเหมาะสำหรับสายเกมมิ่งที่ชอบ service นะครับ ชอบบริการต่างๆของทาง Samsung ครับ บอกได้เลยว่าการรับประกันของทาง Samsung นั้นค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับทุกสายเลยก็ว่าได้เลยนะครับ แต่การเล่นเกมครับรุ่นนี้ก็ไม่ได้ด้อยไปจากรุ่นอื่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire แม้กระทั่ง PUBG ครับ รุ่นนี้ก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับ อาจจะต้องปรับตั้งค่าอะไรเล็กๆน้อยๆให้ประสิทธิภาพของคุณภาพภาพมัน drop ลงมาแต่ว่าความเร็วแล้วก็ความไหลลื่นเนี่ยบอกได้เลยว่าดีมากๆครับสำหรับมือถือรุ่นนี้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนยังข้องใจนะครับเราแนะนำให้ไปดูรีวิวของเราได้นะครับในช่องรีวิว Samsung Galaxy A01 เป็นแบบเวอร์ชันภาษาอีสานนะครับหากใครยังไม่ได้ดูครับกดปุ่มตัว i ตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่มองว่าแบตเตอรี่รุ่นนี้ค่อนข้างที่จะน้อยไปหรือเปล่าแค่ 3,000 มิลลิแอมป์เองนะอาจจะเล่นได้ทั้งวันหรือเปล่าบอกได้เลยว่าก็น้อยจริงๆแหละครับอาจจะต้องพิจารณาในจุดนี้นะครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยอาจจะน้อยแต่ประสิทธิภาพแล้วก็ service ต่างๆค่อนข้างที่จะดีนะครับอาจจะชดเชยกันได้เนาะส่วนในเรื่องของหน้าจอครับรุ่นนี้อาจจะเล็กไปนิดนึงสำหรับคนที่สายตาไม่ค่อยดี หรือว่าอาจจะต้องการมือถือจอใหญ่ๆสำหรับการเล่นเกมได้เต็มอรรถรสรุ่นนี้ก็ต้องมองไว้เป็นข้อพิจารณานิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของราคากันบ้างครับโดยรุ่นนี้ครับจะเป็นรุ่นแรม2 GB ROM 16 GB นะครับราคาร้านค้าออนไลน์ทั่วๆไปนะครับจะอยู่ที่ 2,700 บาทถึง 2,900 บาทเท่านั้นเองนะครับนี่ก็จะเป็นราคาจาก Shopee LAZADA JD Central นะครับก็จะเป็นร้านค้าออนไลน์ทั่วๆไป แต่ถ้าหากคุณผู้ชมนะครับอยากจะได้มือถือจากศูนย์บริการจริงครับรุ่นนี้จะราคาอยู่ที่ 3,290 บาทเท่านั้นเองนะครับหากคุณผู้ชมคนไหนสนใจอยากจะซื้อมือถือเครื่องนี้ครับเดี๋ยวทางเราจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างให้คุณผู้ชมได้เลือกซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นทางร้านของ Shopee หรือ LAZADA หรือแม้กระทั่ง JD Central เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานแปะลิงก์ไว้นะครับและนี่ก็คือ Samsung Galaxy A01 Redmi Note 8 คุณผู้ชมหลายคนอาจจะสงสัยว่ามือถือรุ่นนี้มันก็ไปโผล่ใน 5 มือถือสายเกมจ๋าราคา 5,000 บาทแล้วนี่ แต่อย่าลืมครับว่ารุ่นนี้มันมีรุ่นที่แรม3 GB ROM 32 GB ด้วยนะครับ อาจจะเกิน 3,000 ไปนิดหน่อยนะครับ แต่ก็อยู่ในงบประมาณที่น่าซื้อนะครับ โดยรุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.3 นิ้วครับ ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น IPS LCD ครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass 5 การทำงานครับ รุ่นนี้จะรันด้วย Android 9 Pie นะครับ ครอบทับมาด้วย MIUI เวอร์ชัน11 CPU เลือกใช้เป็น Snapdragon 665 Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 2.0 GHz ส่วน GPU เลือกใช้เป็น Adreno 610 มาดูในส่วนของเรื่องกล้องครับ รุ่นนี้ให้กล้องหลังมาที่ 4 ตัว ตัวหลักจะอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล บวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide 8 ล้าน เลนส์ macro 2 ล้าน และเลนส์ Depth Sensor อีก 2 ล้านนะครับ ส่วนกล้องหน้ารุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะฮะ แบตเตอรี่รุ่นนี้ครับจะให้มาอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์ อย่างที่บอกไปครับว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นความจุแรม3 GB ROM 32 GB นะครับ Performance โดยรวมครับรุ่นนี้เหมาะสำหรับทุกสายทุกไลฟ์สไตล์แน่นอนครับอย่างที่เกริ่นไป และรุ่นนี้ครับบอกได้เลยว่า CPU ค่อนข้างที่จะแรงทีเดียวครับ Snapdragon 665 เลยนะ ในงบประมาณ 3,000 กว่าบาทครับเพราะต้องบอกว่า 3,000 กว่าบาทเลยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมันราคาค่อนข้างที่จะไปทาง 3,000 ไปปลายด้วยซ้ำนะครับโดยราคาร้านค้าออนไลน์รุ่นนี้จะอยู่ที่ 3,700 กว่าบาทนะครับซึ่งเดี๋ยวทางทีมงานเรานะครับจะแปะลิงก์ไว้ให้คุณผู้ชมเลือกซื้อเลือกหาไว้ใต้คลิปนะครับและนี่ก็คือ Redmi Note 8 Redmi 8A รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.22 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น HD+ เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น IPS LCD ครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass 5 ส่วนในเรื่องของการทำงานครับ รุ่นนี้จะรันด้วย Android 9 Pie ครอบทับมาด้วย MIUI เวอร์ชัน11 CPU ตัวนี้เลือกใช้เป็น Snapdragon 439 Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 1.95 GHz ส่วน GPU เลือกใช้เป็น Adreno 505 มาดูในส่วนของเรื่องกล้องครับ รุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ 12 ล้านพิกเซลรูรับแสง GTF 1.8 นะครับ ส่วนกล้องหน้ารุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับรูรับแสง GTF 2.0 โดยแบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์ มือถือเครื่องนี้ครับบอกได้เลยว่าเป็นมือถือสายเกมจ๋าในราคา 3,000 ที่แบตเยอะมากครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์ โอ้โห บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียวครับ คนที่ชอบเล่นเกมนานๆ เล่นเกมยาวๆ ชาร์จแบตเร็วๆ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์มากครับ ในประสิทธิภาพของรุ่นนี้นั้นอาจจะมองในด้านของคนที่ชอบใช้กล้องครับ เพราะว่ามือถือรุ่นนี้ให้กล้องหลังมาแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนใครที่อยากที่จะซื้อไว้เล่นเกมอย่างเดียวรุ่นนี้บอกได้เลยว่าตอบโจทย์มากๆครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของราคากันบ้างครับ โดยความจุของรุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรม2 GB ROM 32 GB นะครับ โดยราคาร้านค้าออนไลน์นะครับ Shopee LAZADA JD Central เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,600 บาทถึง 2,800 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาจากร้านค้าออนไลน์นะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากที่จะซื้อจาก Official Store นะครับ มือถือรุ่นนี้ตอนนี้กำลังลดราคาอยู่เลยครับ ราคาจะอยู่ที่ 2,999 บาทเท่านั้นเองนะครับ หรือถ้าคุณผู้ชมอยากที่จะซื้อใน JD Central ตอนนี้กำลังลดราคาเยอะเลยนะครับ เหลือแค่ 2,799 บาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวทางทีมงานเราจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ คุณผู้ชมคนไหนที่สนใจอยากที่จะสั่งซื้อก็กดเข้าไปดูได้นะครับ หรืออาจจะกดเข้าไปดูเฉยๆ อันนี้เราก็ไม่ห้ามนะครับ และนี่ก็คือ Redmi 8A Realme C3 รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.5 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น HD+ เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น IPS LCD พร้อมกับครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass 3 ส่วนในเรื่องของการทำงานครับ รุ่นนี้จะรันด้วย Android 10 ครอบทับมาด้วย Realme UI เวอร์ชัน1.0 CPU เลือกใช้เป็น MediaTek Helio G70 Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 2.0 GHz ส่วน GPU ครับเลือกใช้เป็น Mali G52 2 EEMC 2 ส่วนในเรื่องของกล้องครับรุ่นนี้จะให้ตัวหลักจะอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลรูรับแสง GTF 1.8 บวกมาด้วยกับ Depth Sensor อีก 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมนะครับ โดยมือถือเกมจ๋ารุ่นนี้ครับบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะสะดวกเหมาะสำหรับทุกสายทุกไลฟ์สไตล์เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคนที่ชอบใช้งานทั่วๆไปรุ่นนี้ก็เหมาะนะครับ ส่วนคนที่ชอบใช้งานเล่นเกมเรื่อยๆนะครับบอกได้เลยว่ารุ่นนี้เหมาะมากๆ เพราะว่า CPU ของเขาครับค่อนข้างที่จะออกแบบมาให้ใช้งานได้นานพอสมควรครับและก็ผนวกด้วยกับแบตเตอรี่อีก 5,000 มิลลิแอมครับซึ่งคนไหนที่ชอบเล่นเกมนานๆ เรื่อยๆ ชิวๆครับบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์มาก แต่อาจจะติในด้านของชาร์จเร็วครับเพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีชาร์จเร็วมาให้แถมแบตเตอรี่เยอะขนาดนี้บอกได้เลยว่าชาร์จนานแน่นอนครับส่วนในด้านของความเร็ว CPU ครับบอกได้เลยว่ารุ่นนี้เนี่ยก็ไม่ด้อยไปจากรุ่นอื่นเลยนะครับการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับการจัดการความร้อนก็ดีกว่า Snapdragon ด้วยซ้ำนะครับสำหรับ MediaTek Helio เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรื่องราคากันดีกว่าครับโดยรุ่นนี้ครับจะมีความจุอยู่ที่ RAM 2 GB ROM 32 GB นะครับโดยราคาร้านค้าออนไลน์ทั่วๆไปครับ Shopee LAZADA JD Central เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 3,100 บาท ไปจนถึง 3,500 บาทนะครับนี่ก็จะเป็นราคาร้านค้าออนไลน์ทั่วๆไปนะครับที่ไม่ใช่ Official Store แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับอยากที่จะซื้อจาก Official Store นะครับตอนนี้ราคาจะอยู่ที่ 3,599 บาทนะครับเดี๋ยวทางเราจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจเนี่ยก็สามารถกดเข้าไปดูก่อนได้นะครับและนี่ก็คือ Realme C3 Redmi 8 รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.22 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น HD+ เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น IPS LCD ครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass 5 ส่วนในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้จะรันด้วย Android 9 Pie ครอบทับมาด้วย MIUI เวอร์ชัน11 CPU ครับ รุ่นนี้เลือกใช้เป็น Snapdragon 439 Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 1.95 GHz ส่วน GPU เลือกใช้เป็น Adreno 505 มาดูในส่วนของเรื่องกล้องครับ รุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ 2 ตัว ตัวหลักจะอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลรูรับแสง GTF 1.8 บวกมาด้วยกับเลนส์ Depth Sensor อีก 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้ารุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้ครับจะให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์ ซึ่งบอกได้เลยครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ตอบโจทย์มากๆครับสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปก็ได้เล่นเกมก็ดี หรือแม้กระทั่งการใช้งานทั่วไปบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์ทุกสายเลยนะครับ ส่วนสายเกมจ๋าเนี่ยบอกได้เลยว่าคนที่ชอบเล่นเกมนานๆ เล่นเกมลื่นๆ เล่นเกมแรงๆ เล่นเกมแบตหมดแล้วก็ชาร์จแป๊บเดียวเต็มบอกได้เลยครับว่ารุ่นนี้เนี่ยโอ้โห ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับแต่อาจจะติอยู่นิดนึงครับนิดเดียวจริงๆนะครับในด้านของความละเอียดหน้าจอก็ราคาแค่นี้จะเอาอะไรมากมายนะครับ 3,000 บาทได้ HD+ เนี่ยก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของราคากันดีกว่าครับโดยรุ่นแรกก็จะเป็นรุ่น RAM 3 GB ROM 32 GB นะครับร้านค้าออนไลน์ทั่วๆไปนะครับ Shopee JD Central หรือ LAZADA เนี่ยก็ราคาจะอยู่ที่ 3,100 บาทถึง 3,300 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นราคาจาก Official Store นะครับ ตอนนี้ JD Central นะครับกำลังลดราคานะครับ เหลือเพียง 3,299 บาทเท่านั้นเองนะครับ คุณผู้ชมสามารถผ่อนชำระได้ด้วยนะครับสำหรับ JD Central เดี๋ยวทางเราจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างให้คุณผู้ชมด้วยนะครับ ขยับขึ้นมาครับ เป็นรุ่น RAM 4 GB ROM 64 GB นะครับ ร้านค้าออนไลน์ทั่วๆไปเนี่ยก็จะขายอยู่ที่ 3,300 บาท 3,400 บาท อะไรประมาณนี้นะครับ และก็ถ้าเป็นราคาจาก Official Store นะครับ ตอนนี้ JD Central กำลังลดราคาอีกเหมือนกันนะครับ ราคาตอนนี้เหลือเพียงแค่ 3,499 บาทเท่านั้นเองนะครับ และก็ทางเราจะแปะลิงก์ไว้เหมือนเดิมนะครับ สามารถกดเข้าไปดูก่อนได้นะครับ และนี่ก็คือ Redmi 8 เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับ 5 มือถือที่เหมาะกับสายเกมจ๋าในราคา 3,000 บาท บอกได้เลยว่ามีแต่รุ่นที่น่าซื้อและน่าใช้มากๆเลยนะครับ ซึ่งในแต่ละรุ่นครับเราได้จัดลำดับตามความรู้สึกแล้วก็ความเหมาะสมจากข้อมูลที่เรา research มาทั้งหมดนะครับระดมกันทั้งทีมงานครีเอทีฟเอยแล้วก็ทางผมด้วยแล้วก็น้องแฟมด้วยช่วยกันนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับรุ่นไหนหรือว่าชื่นชอบรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยนะครับย้ำอีกทีว่าเราไม่มีสปอนเซอร์นะครับจัดตามความรู้สึกล้วนๆเลยนะครับและถ้าหากว่าคุณผู้ชมคนไหนนะครับสนใจอยากจะซื้อมือถือรุ่นไหนก็ตามนะครับเราจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ให้คุณผู้ชมเสมอนะครับสามารถกดเข้าไปดูก่อนได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กด Subscribe ครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Dream m a r i Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันทุกๆคนครับ See you again ละกัน